หน่อยนะคะที่จังหวัดน่านเองทางด้านของเกษตรอำเภอสองแควค่ะที่จังหวัดน่านก็ได้มีการจัดกิจกรรม 5D นะคะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้และการพัฒนาศักยภาพของพี่น้องเกษตรกรให้สามารถเป็นวิทยากรด้านการเกษตรปลอดการเผาค่ะ เกษตรกรอำเภอสองแควจังหวัดน่านจัดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ ภาพเกษตรกรให้สามารถเป็นวิทยากรเกษตรปลอดการเผาที่หมู่บ้านห้วยแกลบที่อำเภอสองแควจังหวัดน่านค่ะซึ่งครั้งนี้มีทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนายวิบูลย์แววบัณฑิตเปิดงานด้วยนะคะซึ่งการจัดกิจกรรมจัดงานในครั้งนี้เพื่อสร้างการรับรู้การลดการเผาในพื้นที่การเกษตรในห้วงเวลางดเว้นการเผาโดยให้เกษตรกรเป้าหมายที่นำมาอบรม 60 รายนำความรู้ไปส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนและเกษตรกรถือเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่การเกษตรเป็นการสร้างคนสร้างชุมชนต้นแบบทำการเกษตรปลอดการเผาเพื่อให้ได้ 5D นะคะก็คืออากาศดีสุขภาพดีสิ่งแวดล้อมที่ดีได้ปุ๋ยดีจากธรรมชาติปราศจากสารเคมีค่ะ
โอ้ดูแล้วดีทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ในงานนี้เนี่ยก็มีหน่วยงานภาคีเครือข่ายร่วมกันในการจัดฐานเรียนรู้จัดการพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็เศษวัสดุทางการเกษตรอีกมากมายนะครับโดยใช้เทคโนโลยีทางการเกษตรที่หลากหลายมาเสริมความรู้ส่งเสริมการปลูกไม้โดยเฉพาะเรื่องของไม้ผลเนี่ยนะครับทางเลือกการเกษตรยุคใหม่ที่จะลดการเผาแล้วก็ทำอาหารสัตว์จากวัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรด้วยนะครับ